เล่มนี้คาร์ล มาร์กคาร์ล มาร์กคือใครคาร์ล มาร์กคือใคร ว้าว เป็นใครเอ่ยครูจะบอกว่าบุคคลผู้นี้เวลาในมุมมองของครูนะ เวลาสิ่งที่ครูได้จากงานวิจัย สิ่งที่ครูได้จากการสอนวิจัยออนไลน์ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ จะมีอย่างหนึ่งก็คือมุมมองความคิด มุมมองความคิดของคนต่างประเทศ เขาจะเขียนหนังสือได้ดีมาก เวลาเขามีความคิดอะไรเขาจะมีการจดบันทึกต่างกันกับคนไทย การคิดจะเป็นประโยชน์กับตัวเขา เขาจะมองในภาพรวมจะมีอิสระเสรีในส่วนของการทำไร้กรอบ ทีนี้เวลาเขาจะมองว่าสิ่งสำคัญมากๆ เวลาเขาทำเขาจะขึ้นอยู่กับว่าเฮ้ยทำไมเราต้องอ่านหนังสือเล่มนี้ ชีวประวัติของบุคคลคาร์ล มาร์กคาร์ล มาร์กคือใคร เขามีความสำคัญยังไงกับโลกใบนี้นะคะ นับจะเกิดขึ้นกับการนับถือศาสนา ทีนี้ตอนที่ครูซื้อเล่มนี้มานะคะ เล่มไหน เล่มนี้นานมาก ปีตอนที่ซื้อคุณสังเกตดูนะ ราคาแค่ 10 บาท คุณว่าหนังสือกรณีนี้นานไหมก็จะมีชื่อครูสแตมไว้เนาะเป็นลักษณะของการที่เราจะเอาประวัติย่อพร้อมด้วยแนวคิดของลัทธิมาร์กอย่างโดยคร่าวๆเนี่ยค่ะคุณเห็นไหมทำไมเราจะต้องอ่านหนังสือกลุ่มนี้ คือเราจะเอาแนวคิดของเขา คุณสังเกตว่าหนังสือที่เขียนแต่ละเล่มจะไม่เหมือนกัน เขียนแต่ละเล่มจะไม่เหมือนกัน แม้แต่เรื่องเดียวกันน่ะจะไม่เหมือนกัน